รีวิว Honda Click นะครับ 110i นะครับ ตัวนี้ปี 54 นะครับผม สภาพสวยนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ แต่นะครับคันนี้ผม จะแจ้งก่อนนะครับว่ามีตำหนินะครับ ก็มีตำหนินะครับ1จุดนะครับ2จุดนะครับ จะมีล้อนะครับ ล้อนะครับ นี่ครับล้อดุ้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวบิดให้ดูนะครับ อันนี้ดุ้งนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาขับขี่ครับ ไม่สะเทือนนะครับ เวลาขับขี่ก็ขี่ปกตินะครับ แต่เวลาเรามองอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ขอบมันดุ้งออกตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กับตรงนี้แฮนด์มันขึ้นไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ แฮนด์ตรงนี้ มันดันขึ้นมานะครับ น่าจะล้มแปะมาอย่างเงี้ยครับล้มแปะมาด้านขวานะครับ ตรงนี้ นะครับ ตำหนิตรงไหนผมแจ้งหมดนะครับ มีตำหนิอะไรบ้างแจ้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ เครื่องดีเลยนะครับ เครื่องดีเลย จบทุกอย่างครับ ยกเว้นตำหนิก็ ไอ้ตรงนี้แหละครับ ตรงล้อเนี่ยครับ นะครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ก็ผมเปลี่ยนใหม่ ก็มีโช้คนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวเก่ามัน น้ำมันมันซึมนะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ กับปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กน้ำมันนะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พื้นนะครับ มีร้าวตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ พื้นเป็นรอยร้าวนะครับ ตรงนี้ แตกเลยแหละครับ ตรงนี้ นะครับ โดยรวมก็ยังสวยนะครับ โดยรวมก็โอเคนะครับ ขี่ถ้าซื้อไปใช้งานไม่ซีเรียสอะไรมากก็โอเคอยู่นะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้ ก็มีตำหนิตรงนี้นะครับ ดัดลงได้ครับผมให้ช่างเขาดัดลงแป๊บเดียวนะครับ ใช้แท่งเหล็กสวมแล้วก็งัดลงเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตรงล้อที่ผมแจ้งนะครับ จะมีดุ้งนิดนึงนะครับ แต่เวลาขี่ไม่สะเทือนนะครับ เวลาขี่ปกติอยู่ครับ นิดนึงนะครับ เครื่องดีนะครับ เงียบนิ่มเลยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับผม เครื่องดีเงียบนิ่มนะครับ โดยรวมตำหนินะครับ ก็เท่าที่แจ้งเลยนะครับ ก็จะมีประมาณ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ กับล้อนะครับ มีประมาณนี้นะครับผม ก็สนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ กับช่องทางการติดต่อ ครับผม คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ 14,900 บาทนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ ลดได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับผม ครับ ขอบคุณมากๆครับผม